Yummy.
หนูอยากตัวสูงจังเลยอ่ะ
ก็ต้องดื่มนม
หนูตัวสูงแล้ว ไม่เอาหนูไม่ชอบดื่มนม
yimyam TV
นี่วันนี้แม่ปุ๋ยมีแก้วพี่หมีมานะคะ และต่อไปแม่ปุ๋ยจะทำให้แก้วพี่หมีนะคะ กลายเป็นหมีขาวโดยการเทนมลงไปนะคะ นี่ พี่หมีก็กลายเป็นพี่หมีขาวแล้ว หอมจังเลย เรียกหนูยิ้มหนูแย้มมาดื่มนมดีกว่าค่ะ หนูยิ้มหนูแย้มมาดื่มนมค่ะ
ค่ะ ค่ะ มาแล้วค่ะ
ดื่มนมค่ะ
ค่ะ น่ารักจังเลย
ค่ะ ดื่มเลยค่ะ
อร่อย อร่อย
เนี่ยเขาบอกว่าถ้าดื่มนมอ่ะแล้วเราอ่ะจะตัวสูง งั้นหนูยิ้มหนูแย้มไปวัดส่วนสูงดีไหม
ค่ะ
ไปไปวัดส่วนสูงกัน
Wow!
เหลือลูกอีกหนึ่งคนยังไม่ได้ดื่มนมเลย จะเทนมไปให้ดื่มดีกว่า ลูกบอมจ้าลูกบอม ลูกบอมจ้า ทำอะไรอยู่หรอ
เล่นเกมอยู่ครับ
โอ้แม่เอานมมาให้ดื่มจ้า ดื่มนมแล้ว นมมีประโยชน์มากเลยนะ ดื่มนมแล้วอืมน่าทานมาก
ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่อยากดื่มนมครับ
นมมีประโยชน์ต้องดื่ม
ไม่เห็นอร่อยเลยครับ
อืมแล้วลูกจะเสียใจทีหลังนะ
ไม่เอาไม่เอา
ฮ่า
พี่บอลมาเล่นกับน้องหน่อย พี่บอลมาเล่นกับน้องหน่อย
เอ้ย ได้สิได้สิโอเคไปก็ไป ไปกันเถอะ โอ้ ทำไมน้องสาวสูงจังเลยอ่ะ ทำไมเธอสูงจังเลยสูงกว่าพี่อีกไหนวัดดูสิ โอ้สูงจังเลยพี่ทำยังไงเนี่ยถึงตัวสูง
ต้องดื่มนม
ดื่มนมที่แม่ปุ๋ยเอาให้นั่นเหรอ
ใช่
แต่มันไม่ค่อยอร่อยเลยนะ
อร่อยจะตาย อร่อยจะตาย มันทำให้สูงขึ้น
โอ้อยากตัวสูงจังเลยอ่ะ
ก็ต้องดื่มนม
โอเคเดี๋ยวฉันจะไปดื่มนมบ้าง น้องสาวเอาพาไปดื่มนมได้ไหมอยากดื่มนม
ได้ ก็ไปที่ห้องครัวสิ
เย่เย่เย่เดี๋ยวไปดื่มนมกันเถอะ
นมมาแล้วจ้ะพี่บอม
ว้าวขอบคุณนะน้องสาวพี่จะดื่มนมแล้วนะ อืมอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เยี่ยม
ไปวัดส่วนสูงกัน
จริงเหรอไปดูกันจะสูงไหมนะ โอ้ สูงเท่ากันแล้วเย้ต่อไปเราจะต้องดื่มนมกันทุกวันนะเราจะได้ตัวสูงอีกสูงอีกจริงไหมน้องสาว
จริงจริง
เย้
ที่ผ่านมาเราดื่มนมกันทุกวันเลยเนาะ ใช่ วันนี้ยังไม่ได้ดื่มเลยมาดื่มกันเถอะ โอเค อืม อร่อย ไปวัดส่วนสูงกันเถอะ
Let's go!
สูงขึ้นกว่าเดิมเลย ใช่ สูงขึ้นกว่าเดิมเลย วัดให้หน่อย สูงขึ้นกว่าเดิมนี่ เธอสูงขึ้นมากเลย เยี่ยม
ลูกปุ๋ยลูกปุ๋ยลูกปุ๋ยลูกมาดื่มนมแล้ว
ไม่เอาหนูไม่ชอบดื่มนม
แต่ดื่มนมจะตัวสูงนะลูกเหมือนพี่หนูยิ้มหนูแย้มเลยนะ
ไม่เอาหนูตัวสูงแล้วไม่เอาหนูไม่ชอบดื่มนม
อืม ดื่มนมเหมือนพี่หนูแย้มหนูแย้มดีกว่าจะได้ตัวสูงๆเร็วลูกอ่ะเร็ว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 
ไป ไม่เอาไม่ดื่ม
อ๋อ ตามใจนะว่าเสียดายจังเลย
โอ้ย ทำไมพี่ยิ้มพี่แย้มตัวสูงอ่ะ อ๋อพี่ยิ้มพี่แย้มตัวสูงมากเลยงั้นเดี๋ยวเราไปลองวัดดีกว่า อือทำไมสูงเท่าเดิมอ่ะ ทำไม ไม่สูงขึ้นเลย โอ้ดูคลิปของพี่ยิ้มพี่แย้มบอกว่าดื่มนมเยอะๆจะได้ตัวสูง ว้าว งั้นเราไปดื่มนมดีกว่า อืม มาแล้วนม อืม อืมอร่อย โอ้ย จริงด้วยพี่ยิ้มพี่แย้มดื่มนมเสร็จพี่ยิ้มพี่แย้มไปวัดส่วนสูงวิ งั้นเราไปวัดส่วนสูงกันดีไหมไปกันเถอะ ว้าวสูงขึ้นจริงๆด้วย เราดื่มนมทุกวันโอ้โหถ้าอย่างนี้ถ้าเราดื่มนมทุกวัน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 เราก็จะตัวสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นแน่ๆเลย ว้าว แล้วน้องๆที่บ้านล่ะคะอย่าลืมดื่มนมนะคะบ๊ายบายค่ะ